สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาด่วนค่ะมาด่วนนะคะเอ่อเอ่อพี่ทัศน์กับพี่ลินนะคะพี่ทัศน์กับพี่นรินโทร อ่าให้อ่าโทรไปรายงานนะคะ ว่าวันนี้นะคะ อีดากดำนะอีดากดำแย่แล้วนะคะ ดากดำมันล้มนะคะ กลางทุ่งนาอยู่นู่นพี่น้องเห็นบ่แสงไฟผุน นะคะอืมก็เลยพาอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะหมอปศุสัตว์นะคะมาดูนะคะอาการของอีดากดำ หมอจอดรถอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู กันนะคะว่า อาการยังไงบ้างแล้ว ตัวอื่นเข้าคอกหมดแล้วนะคะ ค่ำมืดแล้ว นี่นะคะคุณหมอคุณหมอเฟรมมาเนาะ ก็มี น่าจะได้ให้น้ำเกลือ ล้มกลางหน้าเลยบ่
แก่มัน
มีห้อยการ์ดห้อยเผืออยู่บ่
ไม่มีอย่างแล้ว เป็นอะไร ย่างกินหญ้าปกติอยู่ โอ้อยู่อยู่กับมันตลอดเนาะ เออมันกินหญ้ามันนี่ก็มื้อเช้าก็เอาไปกิน
จ้า อันนี้น่ะมีมีคนเลี้ยงสองคน
มามากับกระโยกขึ้นนั่นละวะก็ล้มตูมลงหั่น
โอ้
ทั้งหน้า
ลูกมันเด้
แข้งมันมีแห้งอยู่แต่แข้งหลังมันมีแห้งบืนขึ้น
แม่บักวันดีนั่นบ่
ครับ
บักวันดีเด้สะ
วันดีมันเข้าคอกน้ำหมูเลยผม
เอาไม่ได้มาเบิ่งแม่มันเลย
มาอยู่หมู่เวนนี่ลูกไปมันก็ไปแล้ว
อืม
แต่กระโบติ้งเลยวะ มันก็โยอยู่ครับ
อันอีดากดำนะคะ
แต่ขาหลังครับบ่มีแห้งบืนขึ้น
แม่บักวันดีนะคะ แม่แม่แม่น้องวันดีนะคะที่เกิดวันที่สิบสองสิงหานะคะ ไออีดากดำนะนะ มันล้มจ้ะ นี่คุณหมอนะคะ คอยกับพากัน ปาเฮือนมาเลยได้จ้า โอ้
เข้ามันก็โยโยขาหลังมันเลย
เวลายกนี่มันละตีนหน้ามันยกได้อยู่ครับข้างหลังมันละลอยเลย
ลิ้นไฟไป
มันบ่มีแห้งเลยแข้งหลังแต่แข้งหน้ามันยืนได้อยู่
มันก็โยลุกมันลุกแล้วบ่เทื่อนึงบ่นี่มันลุกระเบิดอย่างไรขานี่นะ
ลูกลายเธอแล้ว อืม
มันก็โยลุกสองสามเทื่อแล้วมันขาหลังบ่มีแห้งยันขึ้น
ขามันนอนแล้วมันคือตัวนั้นตัวนั้นมันทับขามันเลยนี่
เกิดจากยังครับเนี่ย
นกมาจิกกินนะนกเอี้ยงละแถวหูเธอนะมีแต่นกทั้งหมดน่ะ
เป็นแผลนะ
อืมควายมีแถวหูนะมีคู่โตแล้วมัน
โอ้ยนกมาจิก
ครับ คู่โตมันน่ะเต็มย่ำนั้นมันจิกเลยก็กินเนื้อเนี่ย
โอ้
ลายถ้านกเองก็
เดี๋ยวให้คุณหมอดูอาการนะคะ
เช้าแล้วมันมาส่งควายแล้วมันเหลือนหัวคุณได้
ตัวเมียเนาะ
ตัวเมียเพิ่งคลอดลูกได้เจ็ดเดือนแปดเดือนนี่จ้ะลูกโตแล้ว มันโตข้างหน้าบ่
เบิ่งเธอคือสิกระโยขึ้นนี้ล่ะล้มตู้
มันละขึ้นนี้มันมันแดดผอมเนี่ยมันเราเป็นวินผอมมันส่งมันล้มเลยมัน
ลูกมันห้องแวกแวกแวกอยู่พุ่นไอ้ลิ้นย่างมาเห็น
ว้ายว่ะเอื้อนหาแม่เลย
เพิ่น ตีงกระเดี่ยวกระเดี่ยวอยู่เอ้า
มาชัดเลยว่าควายล้มลงแล้วแหละขนาดว่า
อันนี้ต้องฉีดยาเร่งด่วนยาพยาธิเม็ดเลือดก่อนเด้อ
โอ้พยาธิเลือด
มีเขตน้ำคำอยู่แถวนี้ น้ำคำน้ำเค็มมีวะ
บ่มีแล้วนำคำ
บ่มีเนาะ
เป็นอะไรครับ
มีแต่น้ำ
น้ำปั๊มน้ำห้วยนะบอก
ไข้เกิดจากยุงจากเห็บนี่แหละ
โอ้ยอย่างนั้นเนาะ
เบิ่งจากกระดูกสันหลังเพิ่นนี่ถ้าเป็นควายเนาะยาดีปานนี้มันต้อง
พยาธิเม็ดเลือดเนาะ
อ่าก็กินเพิ่นมีสีซีดเนาะก็ก็จะบ่ถึงกับซีดแห้งก็เพิ่งจะล้มนี่แหละ
อืม
แต่หมอบอก
แต่เรื่องขาขาเจ็บ เอ่อเดี๋ยวจะเพิ่มยาให้แต่เบื้องต้น
ค่ะไม่มีแรงเนาะ
ขามันน่ะบ่มีแรงเลยเนี่ย
มันมันมันก็อยู่
เออ แต่แต่ว่าเบื้องต้นน่ะจะฉีดไอ้ตัวนี้ก่อน
ในพยาธิเม็ดเลือดบ่
แม่นหลังจาก ฉีดตัวนี้เสร็จปุ๊บนี่บาดนี้ จึงเริ่มเข้าน้ำเกลือ
อืม
จะให้ร่างกายได้รับไอ้ฆ่าเชื้อก่อน
ค่ะ
เอ่อเชื้อโรคจะเอาออกก่อนแต่
เอาเชื้อโรคออกก่อน
ถ้าถ้าว่าเราอัดไปทั้ง หลายสาขานี่มันจะช็อกก่อนไม่งั้นควายมันจะเสีย
อืม
มันไม่มีแรงเนาะ
กินหญ้ากินเพื่องดีแท้ๆ
แต่เรื่อง แต่กินนี่บ่เป็นหยังเขาป้อนเอาให้มันแต่ว่าเฮ็ดจังได๋มันจังสิ
มันทำบ่มีแฮงลูก
มีแนวจิกแนวหยังโอ้นี่นี่กำลังสิสร้างให้แกเนาะ
ต้องอุ้มแล้วมันนี่
กำลังสิ
เออมัน
โอเคโอเคถือดีดีดีแหละดีแหละ
ไว้นี่กับมื้ออื่นสิเฮ็ดอันนั้นให้มันเนาะ
เห็ด
เออ
ยืน
เห็ดเพิงให้
เออเออนี่แหละ
เออ
อืม
เพราะน้ำน้ำนี่ผสมเกลือจังหน่อยเด้อ ใส่เกลือสักใส่เกลือเกลือจะ
บ่อยากเป็นแผลกดทับเพิ่นนะครับ
อ่าหนึ่งคู่ถังตัวหนึ่งกำมือแล้วก็
มันอันนั้นมันก็พลิกเอง
หนึ่งคู่ทางตัวหนึ่งกำมือได้ค่ะไอ้ทัไอ้ทัดฟังไหม
เออประมาณประมาณนั้นแหละเพิ่มเพิ่มพลังงาน
เพื่อกินนี่บ่ครับ
เกลือกินนี่แหละ
เพิ่มแรงเออเกลือเท่านี้แหละเกลือ
เพื่อแกงนี่บ่
เกลือเอือบเต้าปึบปะบ่เนาเต้าบ่เหม็นนี่แหละ
เอออันอันนี้จะใส่ใส่ใส่มือหลังอันนี้
เอาน้ำเกลือค่อยใส่
ไอ้พวกแคนทรงแคลเซียมยังใส่มือหลัง
ฆ่าฆ่าเชื้อโรคออกจากร่างกายก่อน แล้วแล้วแล้วถ้ามันนอนอยู่ในท่านี้แล้วมันมันจะไม่เป็นแผลกดทับอะไรบ่คะหมอ
เออ อ๋อวันวันนี้ถ้าเพิ่งล้มนี่ไม่เป็นไรครับเขาก็พยายามหา
ว่ามันอันนั้นมันอันนั้นมันพลิกของมันเองเลยนะครับ
อย่าง ทุกสี่
เออ
มันพลิกได้
อ๋อ
อ๋อมันพลิกได้
อยู่แต่ว่ามัน
อืมมัน
อยู่
มันน่ะบ่มีแห้ง
พลิกเองได้ที่
แต่
ลุก
ที่นอน
มันลุกไม่
ซื่อ
นะที่
ได้
สี่ถึงแปด
เออ
เออ
ที่
แปด
มันเก้ามัน
นั่นมันลุก
ชั่วโมง
นอนผู้
หน้าหัวมันพาดอยู่นั่น
ธรรมชาติอัน
มันก็พลิกไปพูดนั่นแล้ว
ควายมันสิลุกทุกสี่ถึงแปดชั่วโมง
เออ
สี่ชั่วโมงก็จะลุกหลัง
อ๋อ
ขาหน้าบืนอยู่ขาหลังบ่มีแห้งซื่อมันนั่งกับพลิก
แกยังเคี้ยวเอื้องอยู่ครับยังบ่ได้ถือว่าเสียดอก
อืม โอ้ยาเบิดกระสอบ
อ๋ออาการยังเป็นอันนี้
โอ้ยมันก็ชอบหนึ่งได้ผมเกี่ยวมาให้กิน
ไอ้ปิ้นไปเอามาให้กัน
อ่าตามหมอนั่นแหละค่ะอ่ะถือถือไฟให้เพิ่นนะ
ดีเลย
เพื่องก็กินนั่นนะครับเพื่องให้
ก็
มันบ่มีแห้งลุกน้ำกับพริกไปหั่นล่ะ
หมอเอามาอยู่ยาพยาธิเม็ดเลือดเนาะครับเนาะ จะบ่จะบ่ได้เอามาผมมีอยู่ในรถ <laughs> มันมีขวดน้อยอยู่
โอ้ เอาของเจ้าก็ได้เองดีตัว
บ่จะมีของหมอเอาของหมอเลยครับ
ป้ายุ่งเด้ยุ่งบ่รู้บ่รู้
ผมซื้อติดไปแต่หึง
แมงแมงแมงอยู่
แมงบ่เห็นอยู่ เดี๋ยวจะเอาไฟมาดัง
ดากดำ
ตู้มันห้องแอวอยู่
บางพันดีก็ไม่ได้โหซ่าเมเลยบ่
โอ้ยห้องมาแล้วผมได้เห็นเออ
มา มาเยี่ยมมาเยี่ยมแล้วมันก็เล่นไปแล้วมู
นี่
มันก็มาเบิ่งแม่มันก็ไป
อันนี้ผมก็ซื้อติดไปแต่หึงครับอันนี้ เอาไว้ในตู้ไว้ มันเคยเป็นตัวหนึ่ง
อ๋อเป็นอ๋อพยพยาธิเม็ดเลือด เออฉีดยาพยาธิเม็ดเลือดก่อนนะคะ
กระสอบนึงให้กินข้าวเดี๋ยวบัดใจหยา ดินประมาณนะ
หมอ
อือ
แต่มันก็พลิกเองได้อยู่เนาะ
เกี่ยวอยู่
ได้ครับ
ได้มันพลิก
อืม
หญ้าหญ้าน้ำเฟืองให้แกกินได้ตลอดถ้าแกยังกิน
มาแต่พูด
อืม
ได้อยู่เดี๋ยวเราให้ยาตัวนี้ไปก่อนส่วนเรื่องไอ้
ครับ
อ่าเก็บเจ็บขาแข้งขาอ่อนแรงนี่เดี๋ยวจะเขาจะใส่ใส่ใส่ทางเส้นเลือดทีหลัง
ครับ
แต่มื้อนี้เขาเอาตามนั้นก่อน
อืม
ครับผม
ขาหน้าลุกได้ขาหลังบ่มีแห้งกระโดด
อ่าครับ แต่ยังดียังยังพลิกพลิกตัวได้อยู่อุ่นลงเท่านั้นโอ้
มันบ่คือตัวนั้นตัวนั้นพลิกบ่ได้เลยมันพลิกได้
โอ้แต่มัน เหลือไม่ได้เลย
หนักโพดนะ
ถ้าถ้าเราดึงประคองไว้เลยครับคุณหมอได้อยู่บ่
ดึงดึงขึ้นนะบ่
นกต้อง
ครับลองดึงครับ
โอ้ได้ครับได้ได้ไม่มีปัญหาแต่ว่า
บ่
ถ้าเป็นไปได้ถ้าแกบ่มีแฮงขาหลังเขาก็พยายามอ่า
บ่ บ่เอ็ดดีกว่าถ้าว่าประคองเนาะ
ดึงเบิดคืนยังมันเน้นท้องมันนะผม
เออ
บ่เขาก็ดึงว่าเออประคองให้มันยืดเส้นยืดสายมันนะ
ได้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 ครับ
แต่ว่ามันกดทับตลอดมันก็บ่อันนั้นก็โดดนะ
พลิกพลิก พลิกอันนี้มันก็ได้พลิก
บ่อันนี้นะมันพลิกมันได้อยู่
ได้ผู้โหมันฟาดจะผู้ตะเก่านะมันก็พลิกมา
มันพลิกมาพี่เลยนะฮะ
มันลุกได้แล้วมัน
มัน
ได้แล้วเบิดมือ
เพราะตีหลังมันลอย
ประคองอันนั้นเฮงเห็นบ่
ดึงเข้ามันกว่ามันก็กระโยลุกลุกเลย
เดี๋ยวดึงตัวนี้มันก็ลุกได้ข้างหน้านะเพราะข้างหลังมันลอยล้มล้มลงเลย
มันก็ได้ตัวประคองช่วยมันดึงอะนะขามันได้แห้งได้หยังนะมันยืดเส้นคือคนเดี๋ยวมันกดทับตลอด
มันยังไม่ได้หึงปานนั้น
อยู่ห้องอยู่รถไปบ้าน เจ้ามีหยังยาเจ้า
ก็มีเท่านั้นแหละครับผมมา
มีตัวตัวนี้บ่ อ๋อยังใส่บ่ได้
ผมซื้อไว้แต่เฮิงครับ
มันต้องใส่คู่กันเดี๋ยวผมจะสิ
ครับ ทางของคุณหมอเหรอครับ
ไปเอาในรถ มันต้องใช้ออกซี่ด้วย
เอ่อ
นะคะ
ที่
อ้าวแบบมันขับไป
แต่บ่มีสีเขียวนะก็มีอยู่ครับผมในรถผมก็มีแต่หมอมี
เวลาอัน วัวควายเจ็บป่วยนะมันไม่มีโรงพยาบาล
ขึ้นเนื้อครับ
ตัวไหนเจ้าเจ้ามีสีเขียว
โรงพยาบาลนะคะเราต้องเอาหมอมาที่
สีเขียวออกซี่นะ
เออเออเอาตัวนั้นก็ได้เอาเอาของเจ้ามาเลย
<laughs> ที่นี่นะคะ
ออกซี่ของเจ้าเอามาเลย
ไปเอาอยู่ท้ายรถไปเปิดเอาไปครับเอามาในถุงอยู่ไปเปิด
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็
มัน
ท้ายรถ
มันมีถุงอยู่บ่
เออเอาออกซี่มาเลย
เออ
เลย
รายงานสถานการณ์นะคะอีดักดำล้มนะคะ <laughs> อีดักละ ล้มแม่ของน้องวันดีนะคะ
เอ๊งัวพวกนี้มันก็
สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปแค่นี้ค่ะ
ค่อยล้มนะ แต่ว่า